อืม
ใช่ก็ก็เราวิ่งมาไอ้ตรงสี่แยกเมื่อกี้ไงเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เหี้ย
ไอสัตว์เอ้ยเดินมาเจอตรงหน้าเลยเด็กเฮียไอ้ดับกูอยู่ข้างมึงเลยนะ
เหี้ยเอ้ยตกใจหมดเลย
Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the
ไม่ดิวมันกลายเป็นตัวนูบว่ะ
เป็นสองคนนะ
ไม่พี่
<laughs> จอแกเป็นปะเป็นสองคนเลยปะ
ใช่
เป็นสองคนไอ้ดับมันเป็นนูบอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวไก่ถูกปะล่ะ
ผมเป็นนู
ไม่ไม่ไม่
เอมิล่ามิล่า
ลืมเปิดเสียงด้วยนะครับเดี๋ยว ผีวิ่งมาไม่รู้นะครับ <laughs> ไปก่อน
สอง
ด่านสุดท้าย เนาะ เคยเล่นแล้วก็วิ่งชิวเลยเนาะ
กด F เปิดไฟนะเต้าดิว
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่อยากวิ่งไปก่อนวะ
ปวดเสียงปวดแสงจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี jump scare แล้วโดนก่อนตลอดเลยวะ อ้าว
ก็ยังเห็นไอ้เฮียดาบเป็นนูบอยู่ดี
ไม่
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไอ้เฮียดาบแล้วไอ้หมีแหละ
เอาเหรอ
ไอ้นูบตัวเนี้ย
<laughs> ได้ไงวะ
เปิด
บ้านนี้บ้านเด็ก
เฮ้ยฉันกลายเป็นนูบ
ฝั่งทับจอบ่อย
เรื่องอะไรหลังเฮียหมีคน
<laughs>
เจอรวม
ไอเสียงใครจามอะไรเมื่อกี้
จาม
ไฟไฟ detect อะไรบ้าง detect อะไร ผี detect อะไรบ้าง
ผี detect กับอะไรบ้างเหรอ
เอ้าทำไม warp มาตรงนี้เลยเมื่อกี้ warp เหรอ
ไม่ได้ว่าไฟข้างหน้านี่ ผี detect กับอะไรบ้างเหรอดิว เทคกับการเห็นตัวเรา
เฮ้ยเฮียดาร์ฟแม่งพุ่งเดินออกมากูเคยเล่นแล้วกูยังตกใจเฮียนี่ มึงวิ่งไปก่อนแล้วมึงวิ่งกลับมาทำไมวะ
แจ
<laughs> ฮะ
แจมาให้
เฮ้ยอ๋อแบตเตอรี่
วันหน้าทางออกอย่างนี้หน่อย
ยังไงที่แรกเขาคือขวามือไงจะได้ประหลาดทุกคนเออ
เอ้ยมันมีอะไรไหมนะจำไม่ได้เลย
มีมันมีนี่
แผ่นไม้
แผ่นไม้
อ๋อเออต้องเอา
แผ่นไม้มาตอนเอาตัวละ
ได้กุญแจมาแล้วเหรอไอ้ดาบ
ไปแล้ว
ให้ดาวเปิดนะ
ผี
<laughs>
เปิดประตูละ
ผีที่ผี detect ไกลไหม
ไกลไม่ไกล วิ่งออกไปดิ
ดิวดิวดิวระแวงไงยังไม่เคยเล่น <laughs> เฮ้ยเฮีย เคยเล่นแล้วกูก็ตกใจอะไรเฮีย
อะไร
วิ่งซ้ายเลยนะรอหน้าประตูแล้วใช่ปะ
ตอนหน้าประตูนะครับเปิดประตูล้อเนี่ยรอไม้กันเนี่ย
ไอ้ทางไหนวะ ย้อนกลับบอ อยู่ไหนอะ อ๋อ ดิวอยู่ไหนอะยังไม่รอดิวก่อนนะ
ไป
ดิว อุ้ยเฮียยึดเม
จำกูเลยไอ้สัตว์จะร้องอะไรเงี้ย
เฮียมันเห็นทุกคน
แก
จำมึงเลยมันเห็นทุกคนนี่อ่ะ
ไอ้ดับ ไอ้ดับตกตายเหรอ
ไม่ตอบเขาไม่ตอบ
ไอดิวอ่ะ เออดิวไม่มา
ดับพี่มองไม่เห็น จอกูมืด
อยู่ไหนกันดีวะ
ย้อนกลับมาเลย แต่รอดิกันก่อนที่
ให้กูไปก่อนให้กูไปก่อนได้ไหมล่ะกู
เริ่มไม่อีกด้าน
จอกูมืดตึบ
เดี๋ยว
ไหนไม่รู้
นี่
น้องนี่แล้วตัวแย่มาก
กุญแจอะไรอ่ะ
จบแล้วเนี่ย
กุญแจที่ต้องใช้เปิดต่อไง
มีเรื่อง อุ๊ยอุ๊ยระวังร่วงนะ
ไม่เดี๋ยวรีบมาก็ได้ด่านหนึ่งมัน เล่นกันไปแล้วไงก็เลยแบบมันก็เลยแบบเซียนกันจัด
ไม่กลัวแล้วอ่ะไอ้ไอ้ไอ้
<laughs> ไม่ไม่กลัวแล้ว
น้อง
เออ
แต่ก็สะดุ้งอยู่เหมือนเดิมว่ะ อืม
รอไอ้ดิวมาไอ้ดิวมองเห็นมั้ยน่ะดิวข้ามมันอ่ะ
เกือบล่วงนะ
ดิวดิวมองเห็นปะ
เห็น
มืด
มึงนะ
โอ้โหจอพี่นี่แทบมองไม่เห็นไม้อะ
อะไรกันดี ซ้ายขวา
เราไม่เคยไปซ้ายนี่เราเคยไปแต่ขวาเลยอ่ะ
ไปไม่ได้ครับแต่
เออ เราไม่เคยไปซ้ายไม่ใช่เหรอ
ซ้ายไปไม่ได้
หรือ ซ้ายตันเนาะถ้าจำไม่ผิด เมื่อวานตานุนตกใจ
ตกใจแล้ววะ
<laughs> อันเนี้ย
อ๋อพี่ไม่กูไม่ได้ตกใจกูแค่ดูว่ามันคือเฮียอะไรเฉยๆอันเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยตอนตกใจตอนเกิดซ้อนกันมากกว่าอีกบอก
<laughs> เอ้า สลับกันเป็นตัวนูบใครเนี่ยไม่เห็นชื่อด้วยตานนเนี่ย
เพียงอะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะด่านนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
รูปภาพรูปภาพสามอันเนี่ย
มี jump scare ไหมนะ
ไม่มีไปดิไปเลย
ต้องต้องเข้าเข้าข้างหลังก่อนไปจ้ำ
เอ๊ะไอ้ดาบอกว่าต้องเข้าห้องอะไรสักอย่างถึงจะจำ
ไอ้นั่นไงไอ้ห้อง
ห้องซ้ายสุดข้างหน้านู่นน่ะ
เก็บรูปครบยังไง
อ้าวพี่เก็บรูปไม่ได้ว่ะทำไมวะ
เนี่ยเออ
หรือเราต้องไปเปิดห้องก่อนหรือเปล่า
เฮีย
ครูครูน้องมึง มึงเห็นรูปแล้วมึงตกใจเหรอไม่มี
เก็บรูปไม่ได้หรอตอนนี้
ไม่มัน มันมีเสียง
ไม่มันต้องเปิดสักห้องนึงก่อนไอ้นะครับแล้วมันจะ เราต้องหาทางออกก่อนนะมันถึงจะเปิดรูปได้อะถึงจะเก็บรูปได้อะต้องไป
เฮ้ย เจอแต่แบบ เจอ ที่เปล่าต้องอ่านในเรื่องก่อนเปล่า
นี่ต้องกดไอ้ประตูก่อน
เออ ไอ้ดิวเอารูปเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมต้องกดประตูก่อนค่อยขึ้นมาเลย
โอเคดิว
ใส่ก่อนเลยอันนึง
ข้างหลังดิวข้างหลัง ทางเริ่มดิวนี่ตามพี่มาข้างหลัง ไป
มันมีเอเออันนึงหลบอยู่ขอบโต๊ะอะเจอครบไหมครบยัง
ไหนดิวใส่ดิวใส่
ไอ้สองลูก
ขอบขอบโต๊ะอะไม่รู้ขอบโต๊ะมึงอะเป็นคนเจอกูไม่รู้ตรงไหน
มันมีโต๊ะล้มอยู่นี่ไงนี่นี่จำไว้อยู่ตรงนี้
บ้านกูเรียกเออ จริงๆมีเนื้อเรื่องให้อ่านนะถ้าอยากอ่านเพราะว่าพี่นั่งอ่านและเราไปเร็วอะ
<laughs> เราเคยผ่านมาแล้วดิ
เผื่อไอ้ดิวไงเผื่อไอ้ดิวอยากอ่านเนี่ย
เดี๋ยวบอกโอ้ย
แต่ดิวดิวลองอ่านดูสักอันหนึ่ง แล้วดิวจะเข้าใจว่ามันอ่านยาก
ปึ๊บเลย
เนี่ยอันนี้วิ่งยาวเลย
พูดเลยเหรอ
ใช่วิ่งยาว ยาวแบบยาวเฮี้ย
ใจกูที่ตกไอ้เหี้ย
ๆเฮียดาบเขาไปไหนแล้ววะ
infinity อยู่อีกกูว่า
อ่ะทุกคนไอ้ดิวไปไหนเนี่ยรอดิวก่อนดิวไปไหนละ
แกหลบ
<laughs>
อ่ะพร้อมกันนะ
จัดไป
เข้าไปปุ๊บแยกกันกดคนละอันให้ได้เจอกัน
อะไร
ใครจะเจอก่อน กูหมายถึงว่าใครจะเจอผีก่อนน่ะ
หนึ่งอันละ
<laughs>
แปะนี่นะอาหารอะไรแก
เหี้ยแม่งมืดจังวะ
กูเจอเมื่อกี้กูวิ่งวิ่งผ่านวิ่งหนีวิ่งยาวไปเลยกูอะ <laughs>
มึงเจออะไรมึงเจอกูเลยนะครับกูอยู่หลังมึงมึง
ไม่ มันหน้าแดงเลยแกหน้าแดงเกียร์หัวใจเต้นแรงไอ้เหี้ยแบบแดงปัดเลยเมื่อกี้
กูโดนดักเลยเหี้ย
กดแล้ว
ดิวตายเหรอ
ใช่โดนดัก
ที่หายแล้ว
พี่ไม่เจอว่ะพี่ไม่เจอที่สองพี่ไม่เจอพี่ไม่เจอที่เปิด
ไฟ ไฟมันปิดเองอ่ะ
ไข่สองอันไข่สองอัน
อ๋ออันนี้อันนี้เปิดไปแล้วเหรอ
โอ้ชิต
กูวิ่งมาเจออันที่เปิดไปแล้วอะ เพราะกูวิ่งตามทางหมีไปเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ที่พูดอย่างนี้เอง
เฮีย
โอ้ชิต
เฮียกูเหมือนติดอยู่ในเขาวงกตเลยว่ะ
อ๋อกูรู้สึกอย่างนั้นอะนานละกูวิ่งหันหน้าชนเข้ากำแพงแหละปุ่มเปิดอะไอ้เหี้ยไม่เจอสักที
เอ้าเหี้ย เอ้าทำไมไม่เปิดอ่ะ
เจอสองอันละฉันเปิดสองอันละ
เนี่ยเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเหลือสุดท้าย
เนี่ยผมเจอแล้วเนี่ยผมเปิดมันไม่ให้เปิดอ่ะ
ไม่อันที่มีอันนั้นคือมีคนเปิดไปแล้วป่ะ
ใครวิ่งตัดหน้า
ที่มันขึ้นมันเปิดแล้ว
ถ้ายกขึ้นนี่คือเปิดแล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าวไอ้เหี้ยอันที่กูเจอรอบแรกก็ถือว่ายังไม่เปิดเลย
เมื่อกี้ผี เมื่อกี้เสียงหัวใจเฮีย กูหลง
มึงเพิ่งลงเหรอกูหลงนานละ กูวิ่งล็อกกำแพงจนไม่รู้ว่ากูอยู่ส่วนไหนของโลกนี้แล้ว
เฮ้ เฮ้ย
อยู่ส่วนไหนของโลก ฮัลโหล teleport อัดหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
เอาเมีย
ไม่เมื่อกี้มัน teleport หายต่อหน้าไงเมื่อกี้ผีอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้
จิว
ไปไหนกันแล้ว
เหี้ย
จิว
อีกไอเดียอะไรหาไม่เจอได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเฮียดาบไอ้ควาย
ไอ้ดิวหันมาเจอนูบอ่ะไอ้ดิวไม่ตกใจ
ใช่ก็ก็เราวิ่งมาไอ้ตรงสี่แยกเมื่อกี้ไงเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮีย
ไอสัตว์เอ้ยเดินมาเจอตรงหน้าเลยเด็กเหี้ยไอ้ดับกูอยู่ข้างมึงเลยนะ
เฮียเอ้ยตกใจหมดเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าแม่งเหมือนดักอะไอ้เหี้ย
เฮียเมื่อกี้มันจำแล้วมันมันว้ามาอยู่ข้างหลัง
ร้อยหมีมาร้อยหมีมาเลย
รอเฮียแตกยกตีเลยเฮีย มันต้องไป
ไม่เราลองตรงขวาไหมเนี่ยขวามีนะเว้ยดับ
เออเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลังเฮีย เฮ้ยหลังไอ้เฮียทุกคนเออกูไม่รู้กูแยกสายเลย
ไปหมี
ไล่ตามใครไม่รู้อะไรไอ้เฮีย
ไล่กูไล่กูเมื่อกี้แดงแดง
ไปไปตามย้อนกลับย้อนกลับน่าจะทางนี้ละมั้ง หาเฮ้ยเฮีย
คือช่วงมันกำลัง
โอ้เฮีย
ตอนกำลังง่วงผมไม่ค่อยตกใจ
ช่วยกูด้วย
ด้วยครับไปตาย
ช่วยกูด้วยเฮีย
ข้างหน้าผีดัก
ไหวดิไหวไป
เปิดไปสองอันแล้วไอ้เหี้ย
พี่หาอีกอันไม่เจอเว้ย
หาย
กูหายอันนึงไม่เจอ
ไอพี่วิ่งอีกไม่น้องๆตามหลังวันเอ๋ แต่ว่ามันวิ่งซ้ายหรือไว้
รอกูก่อนดิเฮียมึงซ้ายหรือขวาเนี่ยซ้ายเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ย ผีเกิดหลังกูไอ้เหี้ยกูคิดว่าเกิดหน้าไอ้เหี้ย
ไปดิว
เฮ้ยดาบไอ้ควายล้างมึงไอ้ควายผีเกิดซ้ายขวาเลยเฮีย
เออจอกูว่าอีกเลยไอ้เหี้ย ที่กูว่าผีค้าไอ้เหี้ย
เฮีย เหี้ย โอ้ตายเลยเหี้ย
ตอนนี้หาหาตอนนี้อะไรดี
ทำไมมันหายากกว่ารอบที่แล้ววะ
Random เกิด
ตอนแรกหันไปทางซ้ายผีเกิดทางซ้ายหันไปทางขวาเอ้าผีเกิดทางขวาเหี้ย
ครบยังครบแล้วนี่ใคร
โอ้ก็
มันเดี๋ยวมา
เจอวะ
อันนี้คืออะไรจบเลยเหรอ
ก็ตัวแล้วเหรอ
โอ้ จบเลย
อันนี้ทำอะไรต่อ
เปลี่ยนเดี๋ยวกับกับป๊อปปี้แล้วก็ไป อ่านต่อ
อันแรกเคยเล่นแล้วไงก็เลยง่ายแต่อันสองเนี่ยไม่มีใครเคยเล่นเลย
ใช่
<laughs>
พี่ให้ดิวดูตอนจบอะแล้วดิวก็พูด บอกกับพี่ว่าเรื่องราวนี้เป็นไงนะบอก
ไหนบอกสิ ไม่รู้
มันมันง่ายเราเคยเล่นแล้วมันง่าย
อ่าให้อธิบายยังไงดีอะ
ที่